บทที่ 11 ขายตัว นับตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ เย่หลิงเฟิงยังอยู่ดีที่จวนตระกูลเย่ แต่เขาอยู่ในจวนด้วยใจที่ไม่เป็นสุข ทุกครั้งที่มีเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้อง เย่หลิงเฟิงก็หยุดความคิดที่ว่าอาจมีคนมาจับตัวเขาไปไม่ได้ ยิ่งคืนแรกที่กลับมา ชายหนุ่มนอนไม่หลับเลยแม้แต่น้อย ดวงตาจ้องเพดานอย่างว่างเปล่า พอหลับตาก็เห็นร่างจมกองเลือดไร้ซึ่งลมหายใจ เสียงกรีดร้องและกลิ่นคาวเลือดทำอย่างไรก็สลัดไม่ออก หลายวันผ่านไป ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีใครมาถามหา ไม่มีเจ้าหน้าที่จากกรมอาญา ไม่มีจดหมายเรียกตัว ไม่มีแม้แต่ข่าวแจ้งการตายจากโจรขุนนางระดับสูงพวกนั้น นั่นกลับทำให้เย่หลิงเฟิงยิ่งระแวงมากขึ้น เพราะไม่รู้ว่าตระกูลสุยคิดการอันใด ทำให้ความหวาดกลัวกัดกินหัวใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เขาเดินผ่านสวนในจวน ก็บังเอิญได้ยินเสียงซุบซิบของบ่าวรับใช้ ได้ยินว่ามีลูกหลานขุนนางระดับสูงตายที่ย่านเริงรม แต่ไม่เห็นจวนขุนนางไหนมีงานศพนี่ หมูหมาตายแล้วคนพูดกันไปเองหรือเปล่า เย่หลิงเฟิงหยุดชะงัก ฝ่ามือเย็นเฉียบ ใจหนึ่งอยากฟังต่อ อีกใจก็กลัวว่าจะเผลอแสดงพิรุธออกไป คุณชายเล็กพยายามอดกลั้น แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ สุดท้ายก็ทนไม่ไหว เขากวักมือเรียกบ่าวรับใช้คนหนึ่งเข้ามาใกล้ แล้วเอ่ยเสียงเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อครู่เจ้าพูดเรื่องอะไรกัน เดิมทีบ่าวรับใช้ กลัวจะถูกต่อว่าที่แอบคุยเล่นในเวลางาน ไม่คิดว่าคุณชายเล็กอยากร่วมวงด้วย บ่าวชายมองซ้ายขวา ราวกับกลัวว่าจะมีใครได้ยิน ก่อนลดเสียงให้เบาลง คุณชายเล็ก ข้าได้ยินมาจากในตลาดว่า เมื่อหลายคืนก่อน มีคนตายในย่านเริงรมขอรับ เย่หลิงเฟิงพยายามควบคุมสีหน้า ห้ามหัวใจไม่ให้เต้นแรงจนบ่าวรับใช้อาจได้ยิน ใครตาย ยังไม่ทราบขอรับ ในตลาดก็ลือกันไปต่างๆนานา บ้างว่ามีหลายคน บ้างว่ามีแค่คนเดียว แต่อาจเกี่ยวกับตระกูลใหญ่ เพราะเจ้าหน้าที่กรมอาญาโผล่ไปแถวย่านเริงรมกันมากผิดปกติ คำพูดนี้ทำให้เย่หลิงเฟิงยิ่งหน้าซีด นึกถึงร่างที่นอนจมกองเลือดในคืนนั้น อันที่จริงไม่ว่าสุยชิงหลงจะตายหรือแค่บาดเจ็บ จวนเสนาบดีฝ่ายซ้ายต้องกัดเรื่องนี้ไม่มีทางปล่อยแน่ เขาสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วพยายามสงบสติอารมณ์ ไม่ให้มือไม้สั่นต่อหน้าบ่าวรับใช้ แล้วไม่มีข่าวจากทางการหรือ ไม่มีขอรับ เงียบมาก ไม่แน่อาจจะกำลังตามจับคนร้าย เลยสืบกันเงียบๆ ไม่อยากแหวกหญ้าให้งูตื่น เย่หลิงเฟิงใจเต้นโครมคราม เพราะมีชนักติดหลัง นี่อาจไม่ใช่ไม่อยากแหวกหญ้าให้งูตื่น แต่เป็นตระกูลสุยจงใจปิดข่าวเลยยังไม่มีความเคลื่อนไหว อย่างไรเสียก็เกิดเรื่องขึ้นกับหลานชายคนโปรดในหอนายโลม เรื่องฉาวเช่นนี้ ตระกูลสุยย่อมไม่อยากให้ผู้ใดล่วงรู้ เพื่อจบเรื่องราวให้เงียบที่สุด คงไม่ใช่ว่าตระกูลสุยจะแอบส่งคนมาคิดบัญชีกับเขาเป็นการส่วนตัวหรอกนะ ตายแน่ ถ้าไม่หนีเขาต้องถูกตระกูลสุยเอาถึงตาย ขณะที่กำลังตกอยู่ในห้วงความคิดวิตก บ่าวรับใช้ที่เฝ้าประตูก็เดินเข้ามาอย่างนอบน้อม ก่อนโค้งตัวรายงานเสียงเบา ใต้เท้าหลี่มาขอพบคุณชายเล็กขอรับ เย่หลิงเฟิงเงยหน้าขึ้นมาทันที ชื่อของหลี่เจาหยางทำให้เขาหายใจสะดวกขึ้น คุณชายเล็กตระกูลเย่รีบสั่ง น้ำเสียงติดจะร้อนรนอยู่บ้าง ให้เขารอที่เรือนรับรอง บ่าวรับใช้รับคำก่อนถอยออกไป เย่หลิงเฟิงไปยืนอยู่รอที่เรือนรับรอง คิดอะไรไม่ออก นอกจากรอสอบถามความเป็นไปข้างนอกเอาจากหลี่เจาหยาง เพียงไม่นานเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านนอก ก่อนที่ประตูจะถูกผลักเปิดออก เผยให้เห็นร่างสูงในชุดขุนนางสีเข้ม ใบหน้าเคร่งขรึมเหมือนทุกที ดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบห้อง ก่อนจะหยุดอยู่ที่เย่หลิงเฟิง พวกเจ้าออกไปให้หมด เย่หลิงเฟิงหันไปสั่งบ่าวรับใช้ กำชับไม่ให้ใครเข้าใกล้ที่นี่ จากนั้นก็เดินกลับไปปิดประตูอย่างระมัดระวังด้วยตัวเอง เมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่มีใครอยู่ เย่หลิงเฟิงจึงรีบหันกลับมาหาหลี่เจ้าหยาง ดวงตาฉายแววร้อนรนที่ปิดไม่มิด เป็นยังไงบ้าง หลี่เจ้าหยางขมวดคิ้ว สงบสติอารมณ์หน่อย เย่หลิงเฟิงเมินวาจานั้น รีบเดินเข้าหา ยื่นหน้ามาใกล้จนอยู่ในระยะประชิด พลางถาม จวนเสนาบดีคิดจะทำเช่นไร หลี่เจ้าหยางมองความกระวนกระวายของอีกฝ่ายด้วยสายตาเฉยชา บุตรหลานในตระกูลไปมีเรื่องในหอนายโลม ไม่ว่าตระกูลไหนก็อยากจบเรื่องเงียบๆ ปัดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุไม่มีการฟ้องร้อง ส่วนตระกูลสุยจัดการเป็นการภายใน ไม่ส่งเรื่องให้ทางการ คดีทำร้ายร่างกาย ถ้าไม่มีเจ้าทุกข์ ทางการไม่อาจยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ทำให้เย่หลิงเฟิงอดคิดไม่ได้ว่า การจัดการภายในตระกูลสุยนั่น นับรวมจัดการเขาด้วยหรือไม่ ก็ได้แต่หวังว่าเรื่องนี้จะไม่โยงมาถึงเขา ไม่เช่นนั้น บุตรชายพ่อค้าไร้บรรดาศักดิ์อย่างเย่หลิงเฟิง มีสิทธิ์หายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย เขายิ่งคิดก็ยิ่งตื่นตระหนก เย่หลิงเฟิงเดินวนไปมาทั่วห้องรับแขก ฝ่ามือชุ่มเหงื่อ ความหวาดกลัว กดทับอยู่ในอกจนแทบจะหายใจไม่ออก สิ่งที่เขาคิดอยู่ หลี่เจ้าหยางก็ย่อมรู้ดี ข้าจะทำอย่างไรดี เรื่องมันจะไม่โยงมาถึงข้าใช่หรือไม่ คุณชายเล็กตระกูลเย่ถามเสียงสั่น ก่อนเงยหน้ามองหลี่เจ้าหยางอย่างเป็นที่พึ่งสุดท้าย จนถึงตอนนี้ เย่หลิงเฟิงยังไม่กล้าบอกบิดาว่าตัวเองไปก่อเรื่องอะไรไว้ หลี่เจ้าหยางยืนกอดอก สีหน้าไม่แปลเปลี่ยนแม้แต่น้อย สายตาเย็นชาเมื่อมองคนตรงหน้า ตอนที่เจ้าทำเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่เคยคิดบ้างหรือว่าจะมีวันนี้ เย่หลิงเฟิงเม้มริมฝีปากแน่น เขาแค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาจนติดร่างแห ก็นับเป็นความผิดเขาด้วยหรือ แต่อย่างไร ตอนนี้ก็ต้องหาทางเอาตัวรอดไปให้ได้ก่อน ก็ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วจะให้ข้าทำอย่างไร เจ้าเป็นถึงหัวหน้ามือปราบก็หาทางช่วยข้าสิ คุณชายเล็กถูกเลี้ยงตามใจจนเคยตัว ครั้งนี้หลี่เจ้าหยางไม่ยอมไกล่เกลี่ย คนผู้นี้ต้องได้บทเรียน แล้วทำไมข้าถึงต้องเอาอนาคตหน้าที่การงานไปเสี่ยงเพื่อเจ้าด้วย หากถูกจับได้ขึ้นมา ชีวิตข้าไม่จบไปด้วยอีกคนหรือ ครั้งนี้ก็แก้ปัญหาเองเถอะ ข้าช่วยไม่ได้ ได้ยินเช่นนี้ เย่หลิงเฟิงก็เบิกตากว้าง เขาเคยแก้ปัญหาเองที่ไหน แล้วจู่ๆความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามา เย่หลิงเฟิงเงยหน้ามองหลี่เจ้าหยางอย่างมีความหวัง เยี่ยนอ๋อง หากเป็นเยี่ยนอ๋องต้องช่วยข้าได้แน่ ก็ท่านอ๋องเคยบอกไม่ใช่หรือว่า หากต้องการความช่วยเหลือให้ไปหาพระองค์ได้ หลี่เจ้าหยางจ้องเย่หลิงเฟิงนิ่ง สีหน้าหัวหน้ามือปราบดำทะมึนอย่างเห็นได้ชัด แต่เย่หลิงเฟิงกลับไม่ทันสังเกต เขาเอาแต่พูดต่อด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น ท่านอ๋องเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ ขอแค่ชีวิตข้าคงไม่ใช่เรื่องยาก อย่างไรก็เรื่องเข้าใจผิด คนที่ยังสำนึกไม่ได้เริ่มมีรอยยิ้ม ในดวงตาเริ่มมีความหวัง ผลประโยชน์มากหน่อย ท่านอ๋องต้องยอมช่วยแน่ ไม่ว่าอะไร หากข้าให้ได้ย่อมได้ทั้งนั้น จบคำหลี่เจ้าหยางแค่นเสียงออกมาอย่างเย็นชา ไม่ว่าอะไรก็ให้ได้ ขุนนางหนุ่มพ่นลมหายใจออกแรงๆ ก่อนถามเสียงเข้ม นี่คิดว่าเรื่องนี้ง่ายนักหรือ ท่านอ๋องมีทั้งเงินและอำนาจ คุณชายเล็กมีอะไรที่พระองค์ไม่มี คิดจะเอาอะไรไปแลก เย่หลิงเฟิงชะงักไปชั่วขณะ นั่นสิ จะเอาอะไรแลก นอกจากทรัพย์สินของตระกูลเขาก็มีแต่ตัว แล้วสมองน้อยๆของคุณชายเล็กก็บรรเจิด เขาพอรู้ตัวว่าตัวเองหน้าตาดี ไม่งั้นพวกสุยชิงหลงจะจ้องเขาตาเป็นมันจนเกิดเรื่องหรือ เยี่ยนอ๋องเองก็ดูมีท่าทีสนใจเขาไม่น้อย ข้ามีแต่ตัว งั้นก็เอาตัวเข้าแลกจะไปยากอะไร อีกอย่าง หากเข้าจวนอ๋องได้ ตระกูลสุยย่อมไม่อาจยื่นมือเข้ามาจัดการข้าได้แน่ เย่หลิงเฟิงตอบอย่างไม่ลังเล องค์ชายสี่ฉีเหยียนผ่านพิธีสวมกวานไปเมื่อ2 ปีก่อน ได้รับแต่งตั้งเป็นเยี่ยนอ๋อง และออกมามีจวนของตัวเอง ถึงแม้จะเป็นองค์ชายที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากนัก แต่อย่างไรก็เป็นสายเลือดมังกร พวกขุนนางระดับสูงก็ยังต้องเกรงใจ ในจวนเยี่ยนอ๋องมิเคยขาดบุรุษและสตรีรูปงาม ว่ากันว่าคลำไม่เจอหาง หากรูปงามไม่ว่าหญิงหรือชายล้วนได้ทั้งนั้น เมื่อเป็นที่ถูกพระทัยย่อมได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ทั้งสาวงามจากตระกูลสูงศักดิ์นางระบำจากต่างแคว้น หรือแม้แต่ชายงามมากความสามารถ ล้วนมีมากมายเป็นของเล่นประดับจวนอ๋อง ประเด็นคือสถานที่เช่นนี้หากเข้าไปแล้วคิดจะออกก็ไร้หนทาง นี่ต่างจากถูกขังเสียที่ไหน แต่เย่หลิงเฟิงกลับไม่เข้าใจได้ยินคนตรงหน้าพ่นคำพูดไร้สาระไม่หยุดหลี่เจ้าหยางยิ่งโมโห ปัญหาเดิมยังไม่ทันแก้ยังกล้าก่อปัญหาใหม่ภายใต้จมูกเขา เย่หลิงเฟิงไม่ทันได้สังเกตอารมณ์ของคนตรงหน้าพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง ก็แค่ขายตัว ยังไงก็ดีกว่าตายไม่ใช่หรือไง บรรยากาศภายในห้องตึงเครียด คุณชายเล็กยืนอยู่ตรงหน้าหลี่เจ้าหยางที่ยืนกอดอกมองตาด้วยแววตาอยากจะฆ่าคน สีหน้าของขุนนางหนุ่มเต็มไปด้วยความไม่พอใจตั้งแต่ต้นจนจบ แต่เย่หลิงเฟิงกลับยังไม่รู้ตัว เพราะมัวแต่คิดหาทางเอาตัวรอด เจ้ามันไร้หัวคิด เสียงดุดันของหลี่เจ้าหยางดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เย่หลิงเฟิงที่ยังตั้งตัวไม่ทันเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่าย ในแววตาสั่นระริกด้วยความตกใจ สติมันกลืนลงท้องไปหมดแล้วหรือไร หลี่เจ้าหยางกดเสียงต่ำ ดวงตาคมกริบจ้องมองอีกฝ่ายราวกับจะทะลุถึงข้างใน ถึงได้กล้าเสนอหน้าไปขายตัวให้ผู้อื่น ก็ไม่เห็นเป็นไร ข้าเป็นชาย มีอะไรเสียหาย ไม่เห็นต้องรักษาพรหมจรรย์เสียหน่อย ของแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกตินี่ เย่หลิงเฟิงพูดยืนยันความคิดของตัวเอง หลี่เจ้าหยางชะงักไปวูบหนึ่ง ก่อนที่สีหน้าจะมืดทะมึนขึ้นกว่าเดิม จนแทบกลั่นออกมาเป็นหยดหมึก เป็นเรื่องปกติหรือ ตอนนี้หลี่เจ้าหยางเพิ่งตระหนักได้ว่า เย่หลิงเฟิงเคยไปหอนายโลม จะไม่เคยได้อย่างไร กำปั้นที่กำแน่นสั่นเล็กน้อย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ขอแค่เอาตัวรอดได้ คุณชายเล็กอ้าขาให้ใครก็ได้สินะ น้ำเสียงของหลี่เจ้าหยางต่ำลึก ฟังดูเหมือนพายุที่กำลังก่อตัว เย่หลิงเฟิงเม้มปากแน่น รู้สึกคำพูดของอีกฝ่ายแสลงหูเกินไป แต่ก็ไม่ผิดนัก เขาคิดเช่นนั้นจริงๆ เลยพยักหน้ารับ ถึงตอนนี้แล้ว เขาไม่มีที่ให้ถอยหลัง ได้ คุณชายเล็กตอบอย่างไม่ลังเล ถ้ายอมอ้าขาแล้วรอดตาย ข้าก็ไม่เห็นว่ามันจะแย่ตรงไหน เสียงหัวเราะเย็นดังขึ้นจากลำคอของหลี่เจ้าหยาง เย่หลิงเฟิงไม่เคยเห็นคนผู้นี้เป็นแบบนี้มาก่อน ในตาคู่นั้นดำมืดจนไร้ก้นบึ้ง ดี หลี่เจ้าหยางก้าวเข้ามาใกล้ ถ้านอนกับใครก็ได้ งั้นเจ้าก็ลองขึ้นเตียงกับข้าดูก่อนเป็นอย่างไร ย่อมได้ ขอแค่ช่วยข้าได้ จะนอนกับเจ้าหรือท่านอ๋องก็ไม่ต่างกัน หลี่เจ้าหยางโมโหคนตรงหน้าที่ไม่ได้ดังใจ เตือนแล้วก็ยังคิดไม่ได้ คนที่ปกติมักไม่แสดงอารมณ์ ยามโกรธกลับรุนแรงยิ่งกว่าผู้อื่น ในเมื่ออยากขายตัวเองนัก เช่นนั้นก็ขายให้เขานี่แหละ ด้วยเหตุนี้ขุนนางหนุ่มจึงไม่มากความอีก ขวาร่างคุณชายเล็กลอยขึ้นจากพื้น แขนแข็งแรงของหลี่เจ้าหยาง ยกร่างบางขึ้นพาดบ่า เดี๋ยว เจ้าจะทำอะไร เย่หลิงเฟิงตกใจ ดิ้นอย่างไรก็ไม่หลุด